โอ้ย พี่น้องเอ้ย หนาวแฮงครับ <laughs> หนาวจนปากสั่นเลยพี่น้อง ไต้หวันมื้อนี้หนาวครับ สิเริ่มหนาวแฮงแล้วครับพี่น้อง เข้าเดือนมกราล่ะครับ มกรา กุมภา มีนานะครับ มีนานี่ก็เริ่มจะถดถอย แต่ว่ามกรากุมภานี่หนาวจังแท้พี่น้อง ตื่นเช้ามากก็ออกกำลังกายเรียบร้อยครับ ออกกำลังกายกินข้าว วันนี้ก็กินมาม่านะครับ ต้มมาม่านะครับพี่น้อง มาม่าไข่ แล้วก็เดินหาเลาะชมดูผักดูสวนเล็กๆ ในไต้หวันพี่น้อง สวนน้อยๆ เถ้าแก่ให้ทำปลูกผักปลูกมีไป ถั่วพูกับใบชะพลูก็ เดี๋ยวพี่น้อง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ พามาดูกล้วย เบิ่งกล้วยพี่น้อง กล้วยหอมทอง พี่น้องเบิ่ง ถ่ายรูปก่อน เอา <laughs> งามบ่พี่น้อง หลายหวีคัก <coughs> เบิ่งอันนี้ครับ อันนี้เครือน้อย กล้วยหอมทอง ต้นเตี้ยครับ กล้วยบ้านนี่ ปู้นอีกเครือหนึ่ง <coughs> โอ้ ใหญ่คักพี่น้องเบิ่ง <laughs> เบิ่ง หวีหนึ่งมันแม่นน้อยๆ เด้พี่น้องนั่นน่ะ หวีหนึ่งอ้อมไปทางพู้นน่ะพี่น้อง มี 30 กว่าลูกมั้งนะครับ ลองนับเบิ่งพี่น้อง หวีหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอ้ 20 พอดีพี่น้องเอ้ย หวีหนึ่งมี 20 หน่วย แหม อลังการงานสร้าง <laughs> ว้าย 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 โอ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย ทำงานวันนี้วันศุกร์นะครับผม เมื่อวานก็หยุด เป็นวันแรงงานเนาะพี่น้อง เว้ย บ่แม่น เป็นวันขึ้นปีใหม่ เถ้าแก่ให้หยุด ป๊าด ผมลืมใส่รองเท้ามาพี่น้อง เอ๊ะ สิไปชุดนี้เลยตอนนี้ ลืมใส่รองเท้าผ้าใบ เด็กไปเอา ทักทายยามเช้าครับผม อากาศหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ออกกำลังกาย ผมก็บ่ได้ <coughs> วิ่งบ่ได้หยังหรอกครับ กระโดดตบอย่างที่เคยบอกไปล่ะครับ กระโดดตบวันละ 50 ครั้งนะครับผม กระโดดตบแล้วก็วันนี้ไม่ได้ทานขิงนะฮะ ปกติจะกินขิงทุกวัน ขิง กินขิงทุกเช้านี่เลือดไหลเวียนดีนะครับพี่น้อง ไหลเวียนดีแล้วก็ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นด้วยนะครับผม เอ้า บ่มีหยังมากมายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เดี๋ยวเตรียมตัวลงงานทำงานกันจ้า สู้ๆ เด้อพี่น้อง